สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูใหม่มาแนะนำให้ทดลองทำกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้นะครับ โดยที่เราจะใช้เป็นหมูชาชู อย่างแรกเลยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้นะครับ หรือใครชอบแบบเส้นขาวๆใสๆก็แนะนำให้เป็นเส้นแห้งนะครับ เนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกันแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็มีต้นหอมซอย มีขิงซอย มีผักชีซอย กระเทียมสับนะครับ พริกแดงหั่นเป็นเส้นเอาไว้แต่งหน้า เครื่องปรุงเป็นจิ๊กโฉ่วเหล้าจีนนะครับซีอิ๊วขาว น้ำมันงา และก็ที่ขาดไม่ได้หมูชาชูจาก The Eateria Gourmet เราต้มน้ำใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ประมาณ 1 นาทีนะครับ ถ้าเป็นเส้นแห้งก็ลวกประมาณสัก 2 นาที แช่น้ำก่อน 5 นาที เราก็กรองเอาแต่เส้นนะครับ น้ำมันงาสักช้อนครึ่งเขี่ยๆเฉยๆก็พอคนแรงแล้วเดี๋ยวเส้นเละนะฮะเติมรสชาตินิดนึงนะใส่ซีอิ๊วขาว เอาเส้นใส่จานกระทะน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ขิงนะครับกระเทียมสับต้นหอมแนะนำใส่ส่วนที่เป็นขาวๆลงไปก่อนนะใส่เขียวๆลงไปตอนนี้เดี๋ยวสีเปลี่ยนนะฮะต้องผัดให้มันมีกลิ่นซะก่อนถึงจะใส่เครื่องปรุงลงไปได้ไฟไม่ต้องแรงนะไฟกลางๆนะครับอันนี้เป็นจิ๊กโฉ่วนะครับใส่เข้าไปซีอิ๊วขาวนะครับประมาณครึ่งช้อนก่อนเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับหรือน้ำซุปก็ได้รอให้น้ำเดือดขึ้นมาชาชูละแผ่นใหญ่นะเราต้องการไซส์ขนาดไหนเราก็ตัดเอาตามความต้องการของเรานะครับตอนนี้ซอสของเราเดือดแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมซอยนะครับแล้วก็ใส่ผักชีซอยลงไปเข้าให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟเลยสุดท้ายนะครับน้ำมันงาเราซอสของเราราดไปบนก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เราแต่งหน้าใส่พริกชี้ฟ้าแดงซอยเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้หมูชาชูเป็นเชฟได้ง่ายๆในซองเดียวกับ The Eateria Gourmet ครับ